สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้ประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกที่เราเหลือใช้แล้วครับนำไปทำอะไรและมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ วิธีการใช้ขวดน้ำพลาสติกของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีวิธีการทำให้ขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ที่เราจะนำไปทิ้งมีประโยชน์มากในการบำรุงต้นพืชนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ได้ขวดน้ำพลาสติกแบบนี้แล้วนะครับเราจะนำไปเจาะรู ตอนต่อไปในการใช้ประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกนะครับเราจะนำไม้เสียมให้ปลายแหลมหนึ่งข้างนะครับและตอกเข้าไปที่โคนต้นพืชเลยครับ การใช้ประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกที่เราเจาะรูไว้เห็นไหมครับ เราจะนำผ้าหรือสายถุงเท้าแบบนี้ก็ได้นะครับที่เราไม่ใช้แล้วนำมาใส่ตรงรูนี้เลยครับ แล้วเราใช้กรรไกรนะครับตัดให้สายถุงเท้าตรงนี้นะครับยาวพอประมาณ เรานำน้ำเปล่านะครับกรอกใส่ขวดให้เต็ม เติมน้ำจนเต็มขวดแบบนี้แล้วนะครับวิธีการใช้ขวดพลาสติกให้มีประโยชน์นะครับในการช่วยต้นพืชเห็นไหมครับ เรามาทำน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติกเปล่ากันเลยครับ เมื่อเราไม่อยู่บ้านหลายๆวันนะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับในการทำขวดน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติกเปล่าแบบนี้นะครับเมื่อเราเติมน้ำจนเต็มขวดแล้วนะครับเราจะนำมาผูกกับ ไม้ซึ่งเราตอกไว้เห็นไหมครับ แล้วนี่ครับคือประโยชน์จากขวดน้ำพลาสติกในการบำรุงต้นพืชเราจะนำมาทำน้ำหยดตอนหน้าแล้งเห็นไหมครับ หน้านี้เป็นหน้าแล้งแล้วนะครับ ต้นพืชของเราอาจเหี่ยวเฉาได้ เมื่อเราไม่อยู่บ้านหลายๆวันนะครับ ลองทำขวดน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติกเก่าๆนะครับทำได้แบบนี้และต้นพืชของเรานะครับ จะเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวเพราะว่าต้นพืชของเราจะได้รับน้ำอยู่เป็นประจำเห็นไหมครับโคนต้นพืชจะชุ่มฉ่ำเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ต้นพืชของเราจะไม่ขาดน้ำตอนหน้าแล้ง เพราะว่าเราทำน้ำหยดจากขวดน้ำพลาสติกกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมวิธีการใช้ขวดน้ำพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับหนึ่งใบทำให้ต้นพืชของเรางามได้ ด้วยวิธีการทำน้ำหยดเลยครับ